สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Noriko Channel กับ nutnoriko ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ The TJ Resort นะคะ บอกเลยว่าที่นี่เด็ดมากๆ เพราะว่าที่พักราคาหลักร้อยต่อคืน อยู่ใกล้ๆกับทะเลด้วยนะคะ แค่เดินไปแค่ 200-300 เมตรก็ถึงแล้วนะ และตอนนี้เราอยู่กันในที่พักแล้วจ้า ประทับใจสุดๆ เพราะว่าราคาหลักร้อยแต่คุณภาพระดับ 5 ดาวกันเลยทีเดียวนะคะ มีสระว่ายน้ำและอาหารเช้ากันด้วยค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันในห้องแล้ว เดี๋ยวนัดมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดู อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe Noriko Channel กันด้วยจ้า มาเริ่มต้นที่จุดแรกก็คือฝั่งนี้นั่นเองนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแบบว่า smart home เลยนะทุกคน เดี๋ยวนัดถ่ายให้ดูนะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะช็อตแรกเลยเข้ามาก็ประทับใจแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นช่องเสียบคีย์การ์ดเนาะ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดอื่นๆ แต่ว่าตรงนี้เป็น smart room ค่ะ สามารถเปิดไฟได้ไม่มีสวิตช์นะทุกคน เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะคะ อันนี้คือปิดอยู่นะคะ 1 2 3 เปิด ปุ้ง นี่เป็นไงห้องน้ำนะคะเป็นแบบชักโครกแบบนี้นะ แล้วก็เป็นระบบแบบชักกดตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้ มีสายชำระ มีกระดาษทิชชู่ให้นะคะ ด้านในนะคะจะแบ่งโซนเปียกกับโซนแห้งชัดเจนเลยนะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีแบบว่ารางเลื่อนแบบนี้นะคะ เห็นไหมตรงนี้ 3 ภาษานะจะบอกให้เห็นไหม ภาษาจีน ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ เลื่อนจ้าแบบนี้เลย ตรงนี้จะมีฝักบัวด้วยนะคะ ฝักบัวมี2อย่างอ่ะ เห็นไหมมีแบบ rain shower ด้วย ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวขออนุญาตปรับก่อนนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดฝักบัวให้ดูนะคะ นี่ฝักบัวเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝักบัวแบบว่า rain shower อยู่ด้านบน เพียงแค่ดึงเท่านั้นเอง นี่เป็นไง แล้วก็ด้านในนะคะจะมีเป็น shower gel มี hair conditioner แล้วก็แชมพูให้ด้วยนะคะ มาในขวดใหญ่ไซเบิมมากๆเลย ถัดมาจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกระจกค่ะ กระจกบานใหญ่มากนี่ มี shower cap มีสบู่ cotton bud อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแก้วน้ำให้2แก้วจ้า แปรงสีฟงยาสีฟันพร้อม แล้วก็ซิงค์ล้างมือรวมไปถึงไดร์เป่าผมด้วยค่ะ เราพูดกันถึงเรื่องด้านในห้องน้ำกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้านนอกนะคะ โซนตู้เสื้อผ้าเห็นไหมเอ่ย โซนตู้เสื้อผ้านะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามห้องน้ำเลย จะมีไม้แขวนเสื้อให้ ตรงนี้จะเป็นแบบว่า built-in ทั้งหมดเลยนะคะ เห็นปะ จะมีแบบว่าเป็นเสาขึ้นมานอกกรอบเสาขึ้นมา แล้วก็มีที่วางของ แล้วก็มีตู้เซฟให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ถัดออกมาจากโซนตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคะ ก็จะมีกาน้ำร้อน แก้วกาแฟ แล้วก็ช้อนชงกาแฟ ที่เปิดขวดนะคะ แล้วก็น้ำอีก2ขวดค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแท่นนะคะ เหมือนเป็นเคาน์เตอร์เกาะขึ้นมาเหมือนกัน เป็นแบบ built-in เหมือนกันนะคะ ด้านล่างค่ะจะซ่อนตู้เย็นเอาไว้จ้า ด้านในตู้เย็นมีไม่มีอะไร แต่มีแก้วแช่เย็นไว้ <laughs> มีแก้วแช่เย็นไว้ด้วยนะคะ ถัดออกมาจากโซนเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะแผ่นหินยาวๆอะเป็นเคาน์เตอร์ยาวๆเลยนะคะ ยาวมากๆ แล้วก็มีทีวีอยู่ด้านบนนะคะ ไซส์ก็ใหญ่พอสมควรเลยนะ ทีวีเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ ถัดมาจากโซนนี้ก็จะเป็นโซนระเบียงค่ะ แต่ว่าแสงมันจ้าไปหน่อยนะ โอเค นัดปรับให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะคะ เห็นไหม ด้านนอกนะคะ มีโต๊ะ1ตัว มีที่เขี่ยบุหรี่ให้ แล้วก็มีเก้าอี้อีก1ตัวนะคะ ถ้าเป็นแดดยามเช้าน่าจะสวยมาก แต่ว่าถ้าเป็นแดดกลางวันแบบนี้น่าจะไหม้กันได้นะคะ นี่ค่ะทุกคน ถัดมาจากโซนระเบียงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาค่ะ ขนาดพอเหมาะ มีหมอน2ใบกับใจเหงาๆอีกแล้วนะคะ แล้วก็ผ้าม่านค่ะ แล้วก็มาโซนเตียงกับหัวเตียงนะคะ นี่เตียงอย่างใหญ่ และพูดเลยว่าขนาดบ้านนัดยังมีสวิตช์แต่ที่นี่ราคาหลักร้อยแต่ไม่มีสวิตช์ค่ะทุกคน ซูมจะซูมซูมซูมเห็นไหมดูสินี่คือระบบไฟทั้งหมดของห้องนะคะ ก็สามารถปิดได้แบบทั้งหมดก็คือ master ปิดได้หมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหน้าประตูก็สามารถปิดได้ ตรงนี้เป็นโซนเตียงนอนของเรานะคะ ก็สามารถปิดได้ ที่สว่างสว่างแบบเนี้ยแปลว่าเปิดอยู่นะคะ ถ้าปิดอยู่เนี่ยมันจะเป็นสีแบบไม่สว่างอ่ะสีมันจะคนละสีกันเห็นไหมอันนี้ผ้าม่านแล้วก็ระเบียงนะ เดี๋ยวลองปิดให้ดูไหม1 2 3 เนี่ยพอปิดปุ๊บมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเห็นไหม นี่เปิดหมดเปิดหมดนี่ก่อนนะแล้วค่อยปิดทีละจุดนี่จึ๊กจึ๊กอย่างงี้ ล้ำล้ำชอบมากเดี๋ยวนะใส่ insert ให้ดูนะว่านัดปิดไล่ทีละอันยังไงนะคะเอาหน้าประตูก่อนนะคะเริ่มจากหน้าประตูก่อน1
Okay.
2 3ปึ๊บนี่หน้าประตู เปิด ปิ้ง อันนี้คือโซนเตียงนะคะนี่เปิดอยู่นะเดี๋ยวจะปิดแล้ว1 2 3ง่าเปิดไหม กิ๊ก <laughs> ส่วนผ้าม่านนะคะมันจะแสงยังสว่างอยู่อาจจะมองไม่ชัดมากเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะปิดผ้าม่านแล้ว1 2 3กิ๊ก เปิดนะ ปังและโซนระเบียงค่ะโซนระเบียงนะอันนี้เปิดอยู่นะปิดแล้วนะ กิ๊ก เปิดไหม ปังอย่างเงี้ยอย่างเท่อะล้ำมากเลยอะบ้านนั้นยังไม่มีเลยอะอิจฉาจังตอนนี้เราอยู่กันบนเตียงนะคะเตียงเมื่อกี้ถ่ายให้เห็นแล้วเนาะเตียงขนาดใหญ่นะคะแล้วก็มีหมอน2ใบค่ะทุกคนก็ตรงนี้นะคะถ้าเห็นนะทุกคนจะงงว่าเอ้าแล้วแอร์ไปไหนไม่มีแอร์หรอแอร์เขานะคะก็ฝังอยู่ข้างบนค่ะทุกคนไม่มีแบบปูดเปิดออกมาเลยนะแอร์เขาจะอยู่ด้านบนแบบเนี้ยไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมฝั่งเนี้ยเห็นปะนี่นะพาเดินมาดูนะคะแอร์แบบฝังติดผนังแบบนี้เลย นี่ปิ้งปิ้งก็คือแบบว่าไม่มีปัญหาแน่นอนแบบสมมติใครที่แบบว่าขี้หนาวเลยแล้วแบบต้องปั่นแอร์ไปให้อีกคนนึงอะไรเงี้ยเนาะนี่แล้วก็ถ้าเราจะปรับนะไม่มีรีโมทนะแต่ว่าต้องมาปรับตรงนี้ค่ะจะมีพวกแบบควบคุมเขาเรียกนะอุณหภูมินะคะ temperature ตัวนี้ก็จะเป็นระบบพัดลมแบบจะพัดลมลมแรงอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญห้ามสูบบุหรี่ในนี้นะคะเพราะว่ามีนี่ด้วยมีที่จับควันด้วยนะคะคือนัทชอบที่นี่อย่างหนึ่งเลยอ่ะคือเขาแบ่งสัดส่วนไฟอ่ะอย่างชัดเจนนะเพราะปกติที่อื่นนะมันจะเป็นไฟดวงเดียวใช่ปะปิดปุ๊บก็จะมืดทั้งห้องแต่ว่าแบบเดินไปก็ไม่เห็นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าบางส่วนที่เราไม่ได้ใช้เราก็สามารถปิดได้เปิดได้เงี้ยแล้วมันเจ๋งมากในราคาไม่ถึงพันให้ตากล้องทายดีกว่าราคาเท่าไหร่
1,200
ก็บอกราคาไม่ถึงพันไง
999
<laughs> ไม่ใช่ ราคาต่อคืนเพียง650 บาทเท่านั้นเพื่อนๆ แล้วเนี่ยนั้นมาพักในช่วง high season นะคะ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยยังราคาแค่ 650 บาทค่ะทุกคน ด้านล่างมีสระน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีอาหารเช้าด้วย แต่ว่าตอนเนี้ยนัดมาถึงที่พักช่วงเที่ยงใช่ไหมที่นี่เขาเช็คอินได้ช่วงเที่ยงนะคะ ก็นั่นแหละก็มาพักก่อนนะ เพราะมันแดดร้อนนอกเมืองไทยใช่ไหมเดี๋ยวช่วงเย็นๆนะคะจะมีกิจกรรมจะพาไปทำอะไร จะพาไปว่ายน้ำพาไปกินอาหารทะเลหรือว่าเดินชมทะเลซื้อของอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ขอพักก่อนนะ เพราะตอนนี้หน้าเมือกไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวขอตัวพักก่อน เดี๋ยวช่วงเย็นเจอกันอีกทีค่ะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน ดู
ชั้น 4ถึงแล้วค่ะ This is the third floor.
Third floor. Go to ชั้นหนึ่ง
ชั้น 1ถึงแล้วค่ะ This is the first floor.
First floor. สระเขาปิดนะคะ 4 ทุ่ม เปิด 6 โมงเช้า ตอนนี้ก็ยังไม่เย็นมาก
เดี๋ยวดู มันก็น่าเล่นนะ
เออ น่าเล่น
เช็คอินกับมาสคอตก่อน
นี่ องสไปเดอร์ นี่แดดประมาณ 4 โมงครึ่งนะคะ แดดมันช่างจ้าซะเหลือเกิน โอ้ยตาจะบอดมองไม่เห็น อันนี้คือจุดที่เราพักนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเดินไปไกลแค่ไหน กว่าจะถึงตรงแถวหน้าหาดนะคะ
แต่คือเข้ามาก็คือไม่หลงนะ
ไม่หล
<laughs> มีป้ายบอกตลอดทาง
ง มีป้ายบอกตลอดทางเลยสิ 1 2ไงเห็นไหม ป้ายเขาเด่นมาก เขาบอกเลยนะว่าเป็นที่พักใหม่ใช่ไหมห้องพักใหม่ราคาพิเศษด้วย ปกติเขาไม่ได้ขายขับเข้ามาอะไรยังไงไม่อะอินดี้หายเดินออก
แต่ให้รู้ไงว่ามันใกล้จริงๆเนี่ย
มันใกล้เนี่ย
อยากจะถึงแล้วเนี่ยเดินมาไม่ถึงกี่นาที
แล้วคือประเด็นคือฝั่งตรงข้ามคือหาดเลยทุกคน หาดที่เขามีแบบว่ามีร่มเยอะๆอะแล้วก็มีแบบเตียงผ้าใบอะแล้วถึงแล้วทุกคนแดดมันจ้าซะเหลือเกิน
ข้างหน้าก็ถนน
ข้างหน้าเป็นถนนใหญ่กับชายหาดนะคะ
กับชายหาด
นายคาเฟ่ เปิดถึง 1 ทุ่ม ถามมาแล้วเปิดถึง 1 ทุ่มรับโอนด้วย
มีแฟมิลี่มาร์ทข้างหน้าเลย
มีแฟมิลี่มาร์ทอยู่ฝั่งซ้ายมือแล้วก็ร้านส้มตำลูกชิ้นไก่ย่างอะไรอย่างนี้ นี่ทุกคนฝั่งตรงข้ามเห็นปะ ไม่ทะเลเลย มีเตียงผ้าใบ มีเจ็ตสกี มีทะเลจริงๆ ไม่ใช่ทะเลเทียม นี่โอ้โห มาถึงก็คือแบบเห็นหาดเลยจ้า
สองคนเท่าไหร่ฮะ
ตัวละ40 บาทครับ
ตัว40
ครับ
มีอาหารมีเนี่ย แล้วเขาก็ให้เราจดด้วยนะคะ ราคาอาหารก็ราคาทั่วไปตามหาดนั่นแหละ ไม่ได้ชาร์จเวอร์อะไรขนาดนั้น
มื้อแรกก็คือเนี่ยจากหน้าที่พักเลยคือ
จากหน้าที่พักแล้วเดินออกมาเนี่ย
เดินออกมาคือยังไม่ทันหอบยังไม่เหนื่อยเลย
ยังไม่เหนื่อยเลย
ใกล้ๆ
ทะเลเลยแหละ ติดทะเลเลยเนี่ย <laughs> เก๋ว่ะ
600 บาท
ใช่ 650
คืนละ650
650 บาท กินอะไรดีอ่ะ
เอาเลยเธอสั่งเลย
เอาหมึกได้มั้ยเมื่อวานไม่ได้กินหมึกเลย
ได้มีหมึกอะไรไหม
หมึกผัดไข่เค็ม
ให้ดู วันนี้เราฝากท้องไว้กับร้านนี้ J and Max Seafood
J and Max Seafood
ริมหาดจอมเทียนเลย
ถูกต้อง
เธอกินอะไรเธอกินน้ำเปล่าน้ำอัดลม
ไม่อยากกินน้ำอัดลมอ่ะ
น้ำเปล่าใหญ่ปะล่ะ
ช่วงนี้งดของหวานอยู่ค่ะ พยายามงดของหวานอยู่ ขอบคุณค่ะ
โอเค
เอ๊ค่ะ เดี๋ยวเจอกันหลังอาหารมาค่ะ มีน้องมาขายของนะคะ เป็นพวกขนมไทยอะไรอย่างนี้
อะไรอ่ะ เผือก
มีเผือกด้วย มีโดนัทอะไรอย่างเงี้ยเอามาอะไรเอา
กล่องเท่าไหร่ครับ
ของ
20 บาท
กล่อง 20 บาท
ของ 20 บาทนะคะ
20 บาทเอง
มีพวก ABC เผือกทอดอะไรอย่างเงี้ย
น้องว่าอันไหนอร่อยครับ
อันไหนอร่อย
อันไหนอร่อย
อันไหนชอบอันไหนว่าอันไหนอร่อย
ไม่รู้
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 เอ้ยมีขนมปังสับปะรดอยากกินพอดีเลย
อ่ะเอาไว้ก่อน
เอา2 อันครับ
3 กล่อง 50
นี่
3 กล่อง50
เป็นไง
อีกอันนึงน้องว่าไหนอร่อยน้องหยิบให้พี่เลย
หยิบมาเลยลูกหยิบมา
อันยมอ่ะ
ถ้าน้องว่าอร่อยน้องหยิบให้พี่เลย
ได้ นี่มะยมเปรี้ยวๆหวาน
โอเค3 กล่อง50
ๆครับ
จ่ายไป 50 บาท
ช่วยอุดหนุนน้องนะคะ น้องแบบยกมือว่าพี่ครับซื้อของผมหน่อยนะครับเอ็นดูอ่ะ
คือราคามันไม่แพงเราก็ช่วยได้ราคาไม่แพง
ใครอ่ะ ใช่ แล้วก็เป็นอะไรที่เราแบบพอทานได้พวกพวงมาลัยอะไรเงี้ยอาจจะไม่สะดวกอะไรเงี้ยเนาะก็กินได้หมดเลย
เออ
ที่บอกว่าลดของหวานอยู่แต่ก็กินของหวานอยู่นะ
เพิ่งพูดเมื่อกี้เอง
พูดเมื่อกี้ช่วงนี้งดของหวานอยู่ค่ะพยายามงดของหวานอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเป็นว่ากลับไปชดใช้กรรมทีหลังนะคะ อาหารมาถึงแล้วค่ะ ครบถ้วนนะคะ อาหารน่ากินมากเลย นี่หมึกผัดไข่เค็มนะ แต่ดูสีเหมือนแบบใส่พริกเผามานะคะนี่ตำไทยหอยดอง แล้วนี่ก็ไก่ย่างใหญ่ใหญ่มากนะคะ เยอะมากเลย ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ ถ้าทำอะไรต่อเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูกันอีกรอบนึงนะคะ ขอตัวกินก่อนค่ะ ยอมติดคอ เพราะมันมีก้าง
ทำไม ก้างอะไร
ก้างใหญ่ไก่ย่างแฮ่ <laughs>
3 hours later.
ไปไปมาเรากินกันเสร็จแล้วนะคะแต่กินไม่หมดนะ แอบเหลืออยู่เหมือนกันก็เสียดายเหมือนกันนะ แล้วตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงทุกคน6 โมงแล้วแบบตะวันลาลับขอบฟ้าเร็วมาก เริ่มมืดแล้วนะคะ ยุงก็เริ่มมาเหมือนกัน
นี่สวยนะมองในกล้อง
สวยสวยมองในกล้องมาสวย มองในกล้องมันสว่างนะแต่จริงๆมันมืดกว่านี้
กินตั้งแต่เย็นยันมืด
กินตั้งแต่แบบแดดจ้ายังไม่มีแดดเลยคิดดูดิแล้วก็เขาบอกว่าอะไรนั่งได้ถึงประมาณ6 โมงครึ่งใช่ไหม
6 โมงครึ่ง
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันนะคะ มี Family Mart อยู่ตรงเนี้ยในฝั่งตรงข้ามเลย เดี๋ยวเราไปซื้อของแล้วเดี๋ยวก็เข้าที่พักกันแล้วจ้า โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ ไปซื้อของเสร็จเดี๋ยวออกมาใหม่นะ <laughs> ตากล้องไม่ได้เอามาร์กมา ไปคนเดียว ซื้อน้ำเปล่า ซื้อโค้กซีโร่ แล้วก็ถั่ว2 ถุง แค่เนี้ย
แค่นี้
กินอะไรไม่ออก ถ้าหิวก็เดี๋ยวค่อยเดินออกมาตอนกลางคืนก็ได้มั้งอันนี้อยู่ใกล้แค่นี้เองอ่ะ
<laughs>
เดินได้ อ้าวแล้วลืมถอดมา พูดไม่รู้เรื่อง พูดอู้อยู่ตั้งนานระหว่างนี้เดี๋ยวก็เดินกลับนะคะ เดินไปเดินเดินไปเดินกลับ เดี๋ยวจะเดินกลับไทม์แลปค่ะทุกคนเจอกันหน้าที่พักค่ะ ค่ะเราถึงห้องกันแล้วนะคะ ห้องเป็นแบบระบบคีย์การ์ดนะคะ ก็แค่แนบเข้าไปแบบนี้นะ ตอนเข้าไม่ได้บอกเราลืมนะคะ
อืม
นี่วันนี้เรามีกิ่งด้วยนะคะ เราสามารถกดได้นะหนึ่ง แบบนี้เห็นไหมได้ยินไหม แล้วก็ป้ายสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ก็จะมีบอกอยู่ด้านในมันจะ sync ตรงกันนะคะ ตรงนี้ก็คือแบบ do not disturb ก็คือแบบห้ามรบกวนอะไรอย่างนี้มาเราเข้ากันดีกว่า
เข้าไป
นี่ก็เป็นสีฟ้าแล้วก็ตั้งเข้าไปเลยอ่ะอ๋อจะปิดไฟ auto นะคะ ต้องเสียบคีย์การ์ดก่อน ติ้งน้อง เมื่อกี้ที่ทำให้ดูที่มันมีสัญลักษณ์โชว์นะคะ มันก็สามารถกดตรงนี้ได้ อ่ะ
นี่
นี่เห็นไหมมันก็จะมีสัญญาณบอกเราจะออกไปดูข้างหน้าว่าไฟมันขึ้นหรือเปล่านี่เห็นไหมสัญญาณขึ้น อย่ารบกวนฉันอะไรอย่างงี้ โอเคนะ ห้ามรบกวน <laughs> ตอนนี้กิจกรรมก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วอะนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกินข้าวเช้ากันนะคะ แล้วก็เล่นน้ำด้วยพรุ่งนี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงเย็นมั้ง ช่วงเช้าไม่น่าจะได้เล่นนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อาหารเช้า
<laughs> ไปกินอาหารเช้าก่อนมันวาร์ปไปเลยอะเพิ่งตื่น <laughs> ไปกินอาหารเช้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารมาอยู่บนโต๊ะเราแล้วนะคะ นี่เต็มเลย มีทั้งแฮม มีทั้งเบคอน เอ้ย ไม่ใช่เบคอนพูดผิด มีแฮม มีไส้กรอก มีสลัด มีขนมปัง มีไข่ดาว American breakfast นะคะ เดาถูกด้วยเย่ <laughs> ซึ่งนอกจากนั้นก็ยังจะมีแบบว่าไอเนี่ยก็จะมีแจม มีคอนเฟลกให้ด้วยนะ มีอีก ครัวที่เนี่ยนะคะ ตรงเนี้ย ตรงโซนเนี้ยเขาเปิดตอนประมาณ6โมงถึงประมาณ10โมงนะคะ นี่มาตอน9โมงของก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ แต่บอกเขาได้นะว่าจะเอาอะไรเพิ่มเนี่ยไข่ดาวตอนแรกมีฟองเดียวเนี่ยเขาทำมาให้เพิ่มด้วยนะคะ เยอะเลย ได้เวลาสว่างตามกินมื้อเช้าแล้วกลับไปนอนต่อ <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นน้ำช่วงบ่ายๆเย็นๆละกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
A few moments later.
มาแล้วสวัสดียามเย็นค่ะ ยามเย็นแต่ไม่มีแดดแต่ลมแรงมาก หนาว <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำกันนะคะสระก็ขนาดพอเหมาะพอเจาะนะ ไม่รู้ว่ามันจะสูงขนาดไหนเดี๋ยวดูว่ามันแบบจะถึงหน้าอกหรือแบบถึงคอเลยหรือเปล่า โอ้โหน้ำเย็น น้ำเย็นเด้อทำเป็นเล่น แล้วเรามาเที่ยวหน้าหนาวนะ ใครเขาเล่นนะอ๋อ เย็นมาก สระนี้เป็นของเราไม่มีใครรู้ คำเตือนนะทุกคนมาว่ายหน้าหนาวนี่อาจจะต้องทำใจหน่อยนะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนี่น่าจะโดนลมโกรกน่าจะแบบสั่น งึกงึกได้ถึง4 ทุ่มอ่ะ คิดว่าจะถึงไหม <laughs> เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดสรุปกันท้ายคลิปนะคะ เอาละค่ะ เข้าสู่ช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องความประทับใจกันบ้างดีกว่านะคะ กับการมาพักที่ The TJ Resort นะคะทุกคน เรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องของที่พักค่ะ มีระบบ Smart Home ใช่ไหมที่แบบว่าไม่มีสวิตช์ไฟถูกไหมแล้วก็สามารถแบบว่าเปิดไฟได้นะคะ โดยแบ่งแบบ segment ของไฟเนาะว่าแบบว่าตรงนี้ปิดตรงนี้ตรงนั้นเปิดตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ มีทั้งทีวี ตู้เย็น เครื่องปรับน้ำอุ่น แต่ว่าอาจจะไม่เห็นในแบบวิดีโอนะเพราะว่าเขาแอบซ่อนไว้แต่มีเครื่องปรับน้ำอุ่นนะคะ มีเรื่องของการที่อยู่ใกล้ทะเลนะคะ คือจากตรงเนี้ยเดินไปที่ทะเลก็ประมาณ 200-300 เมตรได้นะคะ เดินจากตรงนี้ไปไม่ไกลเลยแล้วแบบยิ่งอากาศเย็นๆช่วงเย็นๆนะเย็นมากสบายมากนะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นทะเลแล้วนะคะ หาดจอมเทียนใช่ไหมหาดจอมเทียนนะคะ แล้วก็เรื่องของพนักงานค่ะบอกเลยนะว่าพนักงานที่นี่นะคะใส่ใจมากแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนนะคะพอมาถึงเนี่ยเขาก็แบบสวัสดีทักทายแล้วก็บังเอิญเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะสวัสดีค่ะ แล้วก็ช่วงเช้าใช่ไหมที่แบบว่าอาหารแบบใกล้หมดอะไรเงี้ยใช่ปะเขาจะถามว่ารับอะไรเพิ่มไหมคะอะไรเงี้ยแล้วก็ทำมาให้เพิ่มนะอาหารก็คุณภาพมาตรฐานตามโรงแรมทั่วไปก็เป็นแบบ American breakfast เนาะแล้วก็ข้าวต้มใช่ไหมที่เรากินกันตอนเช้านะคะมีคอนเฟกกับนมด้วยนะแต่นัทไม่ได้กินนมตอนเช้าว่าเดี๋ยวแบบปวดท้องนะคะส่วนใครที่คิดว่าที่นี่มีที่จอดรถไหมจริงๆแล้วมีที่จอดรถนะคะ2คันอยู่ด้านหน้าโรงแรมเลยนะหันไปดูหนู เห็นไหม ถ้าแบบมาเยอะอะไรแบบนี้ก็สามารถจอดได้ทั้งเลียบโรงแรมนะคะฝั่งนี้หรือฝั่งตรงข้ามก็ได้นะคะริมสระเลยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยยาวเลยนะคะจอดได้หมดเลยก็จะมีน้ายามนะคะคอยให้บริการช่วงแบบตอนกลางคืนก็จะมาคอยดูแลความปลอดภัยให้เราแล้วใครที่แบบเอ้ยฉันจะมีอะไรกินไหมน่าอะไรเงี้ยก็สะดวกนะเพราะว่าข้างหน้าอย่างที่บอกไปหน้าปากซอยเนี่ยจะมีร้านสะดวกซื้อทั้ง2ยี่ห้อเลยนะคะก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้แล้วก็นัดเนี่ยหิวใช่ไหมช่วงแบบตอนเล่นน้ำอะไรเงี้ยบังเอิญค่ะบังเอิญมีรถไอติมผ่านมานะก็สั่งไอติมมากินนะคะแล้วก็มีรถลูกชิ้นรถขายขนมหวานรถขายผลไม้อะไรอย่างเงี้ยถ้าบังเอิญจังหวะเหมาะเจาะจริงๆเนี่ยก็แบบสามารถโบกเรียกได้นะคะส่วนอาหารเย็นวันนี้ที่นัดกินนะคะก็จะเป็นจาก
เนี่ยริมสระเลย
Grab ค่ะก็ใครที่แบบว่าไม่อยากออกไปไหนอะไรแบบนี้อยากจะมาพักผ่อนจริงๆก็สามารถสั่ง Grab มากินได้ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะก็พูดจริงๆว่าในราคา 650 บาทที่นัดได้มาที่เนี่ยคือได้ครบทุกอย่างเลยนะห้องแบบสไตล์ modern ธีมแบบสีน้ำตาลดำขาวอะไรแบบเนี้ยมีทั้งที่นอนที่พักใช่ไหมคะมีทั้งอาหารเช้าด้วยนะแล้วก็มีสระว่ายน้ำแบบนี้นะคะรวมถึงฟรี Wi-Fi ด้วย Wi-Fi แรงนะเล่นเกมมันเลยแหละเมื่อคืนก็แอบตีป้อมไปอยู่สักระยะหนึ่งอะนะคะก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะกับ650 บาทสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้นะคะนั้นไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะนัดจ่ายเองล้วนๆเลยนะคะที่เราเอามารีวิวให้ดูกันเพราะว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะแล้วก็อยากจะให้แบบเพื่อนๆได้ลองมาพักกันบ้างนะคะจริงๆห้องมีหลากหลายราคามากๆเลยยังไงก็สามารถดูได้ที่ Facebook Fanpage ของเขาได้เลยนะคะก็ถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะใครที่ดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ nutnoriko ด้วยนะสำหรับคลิปหน้านะคะจะเป็นคลิปอะไรหรือว่าอยากให้นัททำคอนเทนต์ไหนหรือว่ามีที่เที่ยวที่เด็ดไหนแนะนำยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะนัทอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้ค่ะนัทต้องขอตัวไปอาบน้ำแล้วนะคะหนาวมากเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าเจอกัน see ya bye bye จ้า Bye อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะจ๊ะ